สวัสดีครับโควิด -19 ระลอกนี้น่ากลัวพอสมควรนะครับผมก็ได้ทำการเคลียร์งานทั้งหมดที่ได้เป็นงานนอกสถานที่ออกไปแล้วโดยผมตั้งใจว่าอยากจะทำงานอยู่ที่บ้านนะครับปีที่แล้วโควิดระลอกแรกผมก็ได้ทำห้องส่วนตัวเพื่อที่จะทำงานและก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับโดยปัจจัยหลักในการทำงานก็คือที่อยู่ที่นอนและก็อาหารนะครับอาหารในคลิปที่แล้วเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปและอาหารกระป๋องซะส่วนใหญ่ทำให้เวลาผ่านไปประมาณ2เดือนนะครับสุขภาพผมก็เริ่มแย่ลงและน้ำหนักก็ขึ้นนะครับผมการกักตัวหรือว่าการทำงานที่บ้านในระลอกนี้นะครับผมตั้งใจที่จะทำอาหารกินเองโดยจะใช้วัตถุดิบก็คือเป็นของสดและผักที่ปลูกเองนะครับซึ่งการที่จะทำอาหารนั้นเราก็ต้องมีครัววันนี้ผมก็จะมาทำครัวนะครับโดยเรามีพื้นที่เหลือไว้สำหรับการทำครัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับจะทำเป็นเต็มรูปแบบเลยนะครับมีซิงค์ล้างผักมีเตาแก๊สมีที่ใส่ของอะไรต่างๆเหมือนครัวทั่วๆไปเลยนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเครื่องมือช่างจาก pumkipkip นะครับผมที่ใจดีส่งเครื่องมือมาให้เราได้ใช้งานในการทำโปรเจกต์นี้ก็มีทั้งอุปกรณ์วัดตัดเจาะกระแทกเรียกได้ว่าครอบคลุมในการทำครัวครั้งนี้เลยนะครับ
ครับและนี่ก็คือพื้นที่ที่เราจะทำครัวนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องมาวัดขนาดก่อนนะครับว่าพื้นที่ที่เราจะใช้งานตรงนี้เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
เครื่องมือที่ผมใช้วัดเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ผมอยากนำเสนอมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตลับเมตรดิจิตอลของ pumkipkip รุ่น MWD4-40M มันเป็นตลับเมตรที่สามารถวัดได้ทั้งหมดเลยทั้งความลึกความตื้นปริมาตรต่างๆนะครับและรวมทั้งการวัดว่าในผนังของเราเนี่ยมีวัสดุหรือโครงสร้างอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็กหรือสายไฟหรือน็อตสกรูต่างๆนะครับ
ตัวเครื่องนะครับจะมีหน้าจออยู่ตรงกลางแล้วก็มีปุ่มตั้งค่าต่างๆอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับการเปิดเครื่องก็เปิดที่ตรงนี้นะครับผม เวลาจะวัดก็กดที่ตรงนี้นะครับเป็นรูปฟักทอง เวลาจะวัดก็กดตรงกลางไปเลยครับ เราก็จะได้ความยาวของระยะต่างๆที่เราต้องการวัดนะครับสมมุติเราอยากจะดูว่าที่เราวัดไว้เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่บ้างแล้วก็กดเข้าไปนะครับเป็นลูกศรจะเจอเมนูแบบนี้นะครับก็จะมีเมนูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เมนูนี้ก็จะเป็นตัวบันทึกนะครับว่าที่เราวัดไปเนี่ยมันมีขนาดใดบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้เราวัดได้ขนาดเท่านี้นะครับผมเราไม่ต้องมาวัดมาขีดมาเขียนลงกระดาษก็สามารถใช้งานได้นะครับสามารถวัดได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งความยาวความลึกความกว้างมุมทะแยงอะไรต่างๆนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันการวัดหาวัสดุกดตรงกลางแล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจจับโลหะนะครับผม ในผนังนี้จะมีโครงเหล็กนะครับเป็นผนังเบา เห็นไหมครับ ตรงนี้คือมีโครงเหล็กนะครับเดี๋ยวลองเลื่อนออกไปข้างๆตรงนี้ไม่มีนะครับ
เรามาลองตรวจจับไม้นะครับผมการตรวจจับไม้ก็คือกดตรงนี้นะครับ ลองวัดดูนะครับ อันนี้ไม่มีไม้นะครับไม้ก็คือวงกบหน้าต่างนี้นะครับ พอมาถึงตรงไม้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกแบบนี้นะครับผม และตอนนี้นะครับเราก็ได้ค่าต่างๆของความกว้างความสูงหรือว่าความยาวของแต่ละจุดแล้วนะครับต่อไปเราก็จะรู้นะครับว่าเหล็กหรือว่าปูนหรืออุปกรณ์ที่เราจะมาทำเนี่ยจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับต่อไปเราก็จะไปซื้ออุปกรณ์กันเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เดินทางออกไปซื้อของนะครับผมอุปกรณ์ที่ผมจะซื้อก็คือจะเป็นพวกปูนทรายหินลวดจะมีไม้อัดด้วยนะครับเพื่อจะมาทำเป็นบล็อกของปูนนะครับผม
ตอนนี้ผมก็ไปซื้อของมาแล้วนะครับในบิลเนี่ยผมก็ซื้ออุปกรณ์ที่นอกเหนือจากการทำครัวมาด้วยนะครับก็เลยต้องหักออกด้วยตอนนี้บิลราคา 2,028 บาทนะครับ
ยอดที่เราใช้ไปในครั้งนี้นะครับก็คือ 1,860 บาทนะครับอันดับแรกผมก็จะทำโครงนะครับเพราะว่าเราจะเทปูนคอนกรีตผมกะว่าจะทำเคาน์เตอร์สูงประมาณ 70 เซนติเมตรกว้างออกมาประมาณสัก 50 เซนนะครับ
ตอนนี้เราก็ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งรูด้านบน top ด้านขาแล้วก็ตัวซิงค์ต่อไปเราก็จะนำเหล็กมาตัดแล้วก็ขึ้นรูปเป็นโครงสร้างนะครับ
วิธีการผูกลวดเนี่ยผมก็ไม่เคยผูกก็เลยมีน้าที่มาคอยให้คำแนะนำนะครับผม หลังจากที่เราได้โครงสร้างตามที่ต้องการแล้วก็ตัดเหล็กที่มันยื่นที่เป็นส่วนเกินออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ได้โครงสร้างตามที่เราต้องการแล้วนะครับทุกคน ต่อไปเราก็มาตัดไม้อัดเพื่อจะทำแม่พิมพ์หรือว่าแบบในการเทปูนคอนกรีตนะครับ โดยความหนาของไม้อัดอยู่ที่ 15 มิลลิเมตรนะครับ ในการตัดก็ใช้เลื่อยวงเดือนของ pumkipkin นะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนขนาดเล็ก แต่ก็ตัดสนุกมือไม่เบาเลยนะครับ ไม้อัดผมซื้อมาเพิ่มอีก1แผ่นนะครับ เพราะว่าแผ่นเดียวมันไม่พอ ตอนแรกกะว่าจะทำขาก่อนนะครับ และทีนี้ก็เปลี่ยนใจเป็นทำทั้งหมดเลยทั้งท็อปโต๊ะทั้งขานะครับ เราก็ขึ้นรูปนะครับ โดยทำขาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็วางท็อปยึดไม้ต่างๆ ให้เป็นบล็อกพร้อมสำหรับเทปูนนะครับ นี่ส่วนที่เป็นรูเป็นช่องนะครับ แล้วก็ใช้เทปหรือใช้กระดาษปูนแปะไว้นะครับ อุดรูไม่ให้ปูนไหลออก หลังจากนั้นก็ทำการผสมปูนได้เลยครับ ตอนนี้ปูนก็ได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเรานำไปเทกันเลย ถึงขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างสนุกแล้วนะครับผม หลังจากที่เหนื่อยทำแบบทำเหล็กมาทั้งวัน ก็ถึงขั้นเทปูน แล้วเราก็รอแห้งนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เริ่มมีไม้ค้ำยันเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าปูนมันหนักมันทำให้แบบขยายออกนะครับ มันเลื่อนนั่นเองนะครับผม และในตอนนี้นะครับผมสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะก็คือตะปูถอนและปูนไหลออกมาแบบนี้เลยนะครับทุกคน ผมก็พยายามใช้ไม้ในการค้ำยันเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันแข็งให้มันแน่นหนานะครับ แต่แล้วมันก็เอาไม่อยู่นะครับทุกคนพยายามแล้วที่สุดมันก็ หลุดออกมาทั้งหมดนะครับข้างล่าง ก็เป็นว่าเรามาลื้อทำใหม่กันเลยนะครับทุกคน เหนื่อยมาทั้งวันกะว่าจะเสร็จแล้วเชียว แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผม ทำใหม่นะครับ เราต้องทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละนะครับผม ทำทั้งวันว่าเหนื่อยแล้ว เรามารื้อออกทั้งหมดเนี่ยเหนื่อยยิ่งกว่าอีกนะครับ แต่ท้อไม่ได้ครับผม เราต้องมีครัวเป็นของตัวเอง ล้างออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาปูนที่เหลือนะครับ มาเทพื้นด้านหลัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งทิ้งนะครับ
วันนี้ผมก็คิดว่าจะเปลี่ยนแผนก็คือเอาอิฐไปก่อทำเป็นเสานะครับ ซึ่งอิฐเนี่ยจะซื้อมันก็เสียดายนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วในส่วนนี้ประมาณ 20-30 ก้อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอนะครับ เราจะขนเอาอิฐเนี่ยนะครับไปก่อเป็นเสาเลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราล้มเหลวมาในรอบที่แล้วนะครับรอบนี้เราก่ออิฐเป็นฐานแล้วก็เทปูนเข้าไปเป็นท็อปโต๊ะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาลองแกะแม่พิมพ์กันดูนะครับว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ว้าว เรียบเนียนเลยทีเดียวนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็คือเคาน์เตอร์ปูนของเรานะครับหลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วเราก็มาได้ สูตรก็คือก่ออิฐขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็หล่อเสาหลังจากหล่อเสาเสร็จแล้วก็มาหล่อด้านบนนะครับก็ได้เป็นเคาน์เตอร์ปูนของเรานะครับที่ดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับต่อไปก็คือเราจะก่อเพิ่มเติมก็คือตรงนี้จะทำเป็นซิงค์ล้างผักนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการหล่อเคาน์เตอร์ครัวขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกว่าจะได้แบบนี้มาเราก็ทุลักทุเลกันพอสมควรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยได้ทำงานปูนลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าการทำแบบอะไรยังไงมันต้องทำแข็งแรงมากแค่ไหนก็ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างที่จะพอใจเลยนะครับสำหรับโครงสร้างและรูปลักษณ์นะครับผมตอนนี้ผมก็ขูดไว้ให้มันเป็นลายๆเพราะว่าเราจะปูกระเบื้องนะครับผมในขั้นตอนต่อไปนะครับอุปกรณ์ที่เราซื้อทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทแต่ว่า ถ้าเราไม่นับไม้อัดที่เรามาทำเป็นแบบนะครับ มันก็จะตัดออกไปอีก 1,000 เพราะว่าผมซื้อมา 2 แผ่นในทีหลังอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่างบจริงๆอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 ไม่เกิน 1,500 บาทนะครับผม อุปกรณ์วัสดุทุกอย่างเนี่ยที่ซื้อมาแทบจะไม่เหลือนะครับ เหลือน้อยมาก เพราะว่าเรารู้ขนาดของพื้นที่นะครับ ปริมาตรของพื้นที่เนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้ว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ไม่ว่าจะเป็นปูนเหล็กนะครับ แล้วก็อิฐอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะค่อนข้างลงตัวนะครับผมโครงสร้างปูนของเราเนี่ยมันเป็นมีลวดมีเหล็กอยู่ข้างในนะครับ เวลาที่เราจะเจาะเหมือนตรงนี้นะครับ ผมเจาะเพื่อจะเอาสายเตาแก๊สขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เราก็ใช้เครื่องวัดได้เลยนะครับวัดได้เลยว่ามันมีเหล็กตรงไหนไหมเราจะได้ไม่ไปเจาะโดนนะครับผมก็เครื่องมือของ pumkipkin ทั้งหมดนะครับที่ใช้ในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจ ผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมซึ่งในส่วนของหน้าต่างนะครับ เราก็จะทำให้มันสวยขึ้น เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะขี้เหร่มากเลยนะครับทุกคนส่วนนี้ก็คือเอาไว้ชมวิวเวลาหั่นผักหั่นผลไม้อะไรต่างๆนะครับเคาน์เตอร์ทั้งหมดเนี่ยผมจะทำการปูกระเบื้องนะครับ และตรงนี้เราก็จะทำตู้เก็บอุปกรณ์นะครับผมเป็นเครื่องครัวเป็นเครื่องปรุงก็จะเอาไว้ตรงนี้เลยและที่สำคัญที่สุดครัวลักษณะนี้นะครับต้องมีระบบระบายอากาศที่ดีนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในตัวบ้าน เพราะฉะนั้นผมก็จะทำระบบดูดควันด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบการ DIY ลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามที่ช่องอุดมไอเดียด้วยนะครับผมเราจะมาทำต่อกันในคลิปต่อไปนะครับฝากทุกคนติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ